5 สัญญาณเตือน ถึงเวลาต้องล้างพิษ ร่างกายเราฉลาดมาก ถ้าเริ่มรวนเมื่อไหร่ มักส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ให้เรารู้ตัวก่อนที่จะสายเกินไป ลองเช็คดูซิว่าคุณมีอาการเหล่านี้บ้างไหม 1. ติดของหวานไม่ไหว ใจมันเรียกร้อง ถ้ารู้สึกอยากกินขนมหวานตลอดเวลา โดยเฉพาะหลังมื้ออาหารหรือกินแล้วรู้สึกดีจนหยุดไม่ได้ อาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังเผชิญกับสารพิษหรือน้ำตาลในเลือดที่ไม่สมดุล 2. ภูมิแพ้กำเริบแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยจามบ่อย น้ำมูกไหล ผิวแพ้ง่าย ทั้งที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย นั่นอาจเป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันกำลังเครียดจากสารพิษสะสมอยู่ในร่างกาย 3. นอนเท่าไหร่ก็ไม่พอ ตื่นมาก็ยังง่วง ถ้ารู้สึกเหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม สมองไม่ปลอดโปร่งหรือหลับยาก ร่างกายอาจกำลังบอกว่าถึงเวลาเคลียร์สารตกค้างแล้ว 4. ผื่นคันสิวขึ้น ผิวพังแบบไม่มีเหตุผล ผิวหนังคือด่านแรกของการขับพิษ ถ้ามีผื่น ผิวอักเสบ หรือสิวขึ้นแบบหาสาเหตุไม่ได้ ลองดูแลเรื่องอาหาร พักผ่อน และล้างพิษดูนะ 5. ปวดประจำเดือนจนน้ำตาซึมทุกเดือน อาการปวดท้องเมนที่หนักขึ้นกว่าปกติ อาจเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนที่ไม่สมดุล ซึ่งมักเกิดจากพิษในร่างกายที่มากเกินไป ถ้ามีตั้งแต่ 2 ข้อขึ้นไป อย่ามองข้าม ถึงเวลาปรับสมดุลร่างกายด้วยการล้างพิษแบบอ่อนโยน เช่น ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ กินผักผลไม้ พักผ่อนให้เพียงพอ และลดของหวานของทอดลงหน่อยนะ ร่างกายเราไม่ได้ต้องการอะไรเยอะ แค่เรารับฟังมันบ้างก็สุขภาพดีขึ้นแล้ว